รายได้ไม่ธรรมดา มีกินมีใช้ทั้งชาติ เปิดทรัพย์สินบรู๊คและกบ ไม่ง้ออาชีพดารา รวยอู้ฟู่ ครองสมบัติ และอสังหาริมทรัพย์เพียบ ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองเต็มตัว สำหรับอดีตพระเอกดังบรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ สามีของกบสุวนันท์ ที่ในที่สุดก็ได้เป็นสสป้ายแดงแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลำดับที่ ยี่สิบห้า ของพรรคเพื่อไทย ล่าสุด ปปช.มีการเปิดเผยรายการทรัพย์สินและหนี้สินของบรู๊ค ดนุพร และภรรยากบสุวนันท์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ มีทรัพย์สินทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท มีหนี้สินรวม สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาท ทรัพย์สินของนายดนุพร ห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท ทรัพย์สินของนางสาวสุวนันท์ หกสิบแปด ล้านบาท บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สิบเจ็ด ล้านบาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดินจำนวน เก้า แปลง มูลค่า สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบสาม ล้านบาท ยานพาหนะ สาม คัน มูลค่า สิบสอง ล้านสี่แสนบาท พระเครื่องยอดนิยมหลายรายการ ด้านกบสุวนันท์ผู้เป็นภรรยา มีเงินลงทุน ยี่สิบแปด ล้านบาท ขณะที่ทรัพย์สินอื่นของนายดนุพร และนางสาวสุวนันท์แจ้งไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายการ มูลค่ารวม ยี่สิบสาม ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี นาฬิกาหรู กระเป๋าแบรนด์เนม ทองคำแท่ง วัว สิบสอง ตัว และป้ายทะเบียนรถยนต์